ธัมมังสรณังคัจฉามิ สุงรักขณถายะ ติสะระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติ
วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี
กองอาสารักษาดินแดนครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปี สิบ มือ ระเบียบ
รอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีในวันนี้ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ของทุกปี
ท่าน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ได้ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน รำลึกถึงวีรกรรมของบุคลากรของกองอาสารักษาดินแดน ที่ได้อุทิศทั้งกายและใจเพื่อ
สังกัดกองร้อยบังคับการและบริการ แม่เมาะที่ห้า สารดินแดนอำเภอเมืองที่หนึ่ง ขอขอบ
พร้อมนะครับ